ครับ สวัสดีครับ พามาเบิ่งคอกไก่ นี่ครับ คอกไก่ที่เฮ็ดเอง ลงทุนบ่หลายครับ เปิดมาเบิ่งไก่ นี่เป็นไก่โคราชนะครับ เลี้ยงไว้ประมาณ 30 ตัว ตัวหนึ่งก็ลักออกไปแล้ว ยังบ่ทันกลับเข้ามา นี่พื้นที่ให้เพิ่นย่าง มีหลังคา มุงหลังคา นี่คอกอนุบาลนะครับ นี่คือคอกอนุบาล นี่เป็นไก่ของ มข. ประดู่หางดำ ไก่ของขอนแก่น เนี่ย ที่นี่มีแปดตัวครับเนี่ย กำลังใหญ่ ยังกินหัวอาหารครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ คอก บ่ต้องเฮ็ดลงทุนหลาย เฮ็ดง่ายๆ นี่คือแหล่งอาหาร เลี้ยงไว้กินครับ เหลือกินเฮาก็จั่งเอาไปขายนะครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ